เอามาแล้วครับขวัญใจลูกอ่างทองร้องเพลง
20 ปีผ่านไป อยู่อย่างหวานอมขมกลืนรัก
โอ้ย ของเอ้ย มานั่งคิดแล้วสงสารลูกเหลือเกิน
20 กว่าปีครับที่อยู่กับวัดกิจอยู่อย่างหวานอมขมกลืน
ขอเอ้ยขวัญใจลูก
พอใจร้องเพลงเนี่ยเสียงดีมากอ่ะเสียงพุ่งมากเสียงแบบว่า ไม่คิดว่าจะร้องได้แบบนี้แบบพุ่งขนาดนี้นะ
ขอตัวนะลูกนะ
เยี่ยมมาก
เสียงอะไร
ไอ้เติ้ลว่ากูไอ้เติ้ล
แม่มึงนี่เนาะ พี่เขาใจเย็นก่อน
ไฟตกใส่
เขาคงจะลืมตัวว่าวันนี้ฉันเป็นนางเอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยว น้าจะบอก
กูรู้ว่ามึงอะอึดอัด
ใครมันทำลูกกูแบบนี้เนี่ยฮะ
กูบอกแล้วพี่ฟ้าอย่าให้มันกินเยอะอย่าให้มันกินเยอะแป๊บเดียวมันตัวเท่านี้เลยไหมล่ะ
กล้า
เดี๋ยวน้าดูแล
เป็นอะไรลูกเอาน้ำหมูมาหาน้ำตาไม่พ่อเป็นอะไรทำเป็นมาบอกพ่อสิลูก
พ่อลูกนี้
พ่อช่วยข้าด้วย พ่อรู้ไหมมันเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้น พ่อ หอม
อาร์ตเอ้ย มันไม่ใช่เรื่องตลกนะลูกเป็นพระเอกลูก
ทำไมพ่อ
เหม็นมาก
ผมอมตลอด
พ่อ
พ่อรู้ไหมเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็พี่ไอ้ก้ามาไล่ตีข้ามา พี่ไอ้ยงมาไล่ตีข้ามา
เหี้ยโม่หมดแล้วเอาไป
ข้าเตือนมันดีๆนะพ่อ ในงานวัดข้าเห็นมันนั่งคุยกับผู้หญิง ก็เห็นว่าไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนั่งกอดนั่งจูบนั่งลูบนั่งคำกันข้าไปเตือนมันดีๆมันไม่พอใจมันต่อยมันตีข้ามันไล่ตีข้ามาเนี่ยพ่อ
เรื่องความจริงเหรอเจ้าก้า
จริงครับแม่
ได้ยินไหมที่ลูกฉันพูดมา
ฉันได้ยินแล้วจ้ะ
ถ้าฉันจะจัดการเองเธอจะหาว่าฉันไม่เป็นกลาง จัดการซะให้พอใจฉันด้วย
ใจเย็นก่อนนะเจ้าท่านโคตร
จัดการเลยแม่
ไม่ต้องห่วงไอ้ยง
ไหน เจ้ายงอยู่ไหน สารเลวมึงไล่ตีมา
ถีบหน้ามันเลย
ไอ้หนูเจ็บไหมลูก โอ้เดี๋ยวยายเป่าลูกเดี๋ยวยายเป่า แม่ไม่ต้องไปเข้าข้าง เจ้ายง แม่เคยบอกเคยสอนแล้วใช่ไหม เกิดมาเป็นพี่น้องกันให้รักกัน แล้วนี่อะไรกัน มึงไล่ตีมันมาอย่างนั้นเลยก้านะ พี่ก็เหมือนกัน
โอ้
หัวงอกสองสีแล้ว ฉันฝากหลานให้พี่ดูแล ให้อยู่ที่วัดกับหลวงตา หวังว่าจะได้อบรมบ่มนิสัยให้มันเป็นคนดีแล้วนี่อะไรกันพี่สั่งสอนหลานยังไงมันเป็นนักเลงแบบนี้เนี่ยฮะ
ปองมึงพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ไอ้ก้าน่ะสิ
ทำไม
ไอ้ก้ามันไปฟ้องท่านโคจกิจ ว่าไอ้ยงไล่ตีมันมานะพี่รู้ไหม
ฮะ ลูกไอ้เหี้ย
ฟอง
ขอด่าพ่อ
มึงฟังพี่นะ เอะอะมึงมาถึงมึงไปตบไอ้ยง
เต้นหมูเด้งเลย
มึงเคยถามมันสักคำหรือยัง มันตีกล้ามาเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วมึงเอาสิทธิ์อะไรไปตีมันตั้งแต่มึงคลอดมึงมาฝากกูที่วัด กูเป็นลุงแท้ๆกูยังไม่เคยตีหลานสักแปะเลย แล้วไอ้อะมึงก็ตีมึงก็มาด่ามันหามันมาตีกล้า
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไงอ่ะฉันคนกลางพี่จะให้ฉันทำยังไง
ฟอง มึงฟังพี่นะคนตีมันต้องมีบาดไม่มีบาดแผลไอ้คนถูกตีมีบาดแผล ถ้าไอ้กล้า มันตีไอ้ยงไอ้ยงต้องมีแผลนี่มึงดูหลังไอ้ยงนี่มีแผลไหม ใครตีใคร ฮะ มึงลำเอียงเหลือเกิน
ยงแม่ขอโทษลูก
ฟอง
ยง
พ่อมันกอดแม่นะพ่อ
ตั้งแต่แม่เลี้ยงยงมาแม่ไม่เคยตียงเลยนะ
ยงแม่ขอโทษนะลูกนะ แม่ขอโทษที่แม่ไม่ฟังคำยงก่อน เจ็บมากไหมลูก
ไม่เป็นไรแม่ แม่รู้ไหม
ครับลูก
วันนี้ยงตั้งใจมาหาแม่ แม่ลืมไปเหรอว่าพรุ่งนี้ก็วันเกิดยงแล้วอะ
ขอบพระคุณทุนหัวของแม่
ไอ้เติ้ลแม่มึงตายร้องไห้
แต่แม่ไม่หายง
สันดาน
แต่ที่แม่ไม่หายงยงคิดถึงแม่
ยง
แม่เสื้อผ้ายงก็ขาดหมดแล้วยงอายเขาแม่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ยงอยากได้อะไรแม่จะหาให้ยงทุกอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้ ไอ้ก้ามันไปฟ้องพ่อเขาจะกิดเขา ว่ายงไล่ตีน้องมา เอาอย่างนี้นะลูกนะ แม่เชื่อยงลูกเข้าไปคุยกับพ่อ ไปบอกความจริงกับพ่อนะลูกนะ
ไม่ไปได้ไหมแม่
ต้องไปสิลูกถ้ายงไม่ไปวันนี้ ยงต้องโดนตีตายแน่ๆเลยลูกไปกับแม่เถอะนะ
ไปเถอะลูกเรามาถึงนี่แล้ว ไปกับแม่ฟอง
อ้าว
โอ๊ยช่วยลูก
ไอ้เติ้ล
หายแล้ว
ไอ้เติ้ล
มันจะข่มขืนคนแก่หรือไง
ไว้กูกลับไปเป็นนางโกงก่อนเถอะมึง
ฟอง
ไปลูก
มึงต้องช่วยลูกด้วยนะฟอง
พ่อถ้าไอ้ยงพูดอะไรพ่ออย่าไปฟังไว้นะ มาแล้วพ่อ
ท่านพุทธกิจ
ฉันกลัวมันแล้ว
ไอโยงมาหรือยัง
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
มันอยู่ไหน
จะยงมาแล้วจ้ะ ค่อยๆพูดกับลูกนะพี่นะ
เป็นพ่อกับพ่อ
ท่านโค้ช มาแล้วจ้าท่านโค้ชเฮ้ยอะไรพ่อ
ต้องตบหน้ายงทำไมอะ ยง
มึงมาเนี่ย
ไม่ต้องกลัวลูก
อยู่ปฏิกิจ
ท่านโพสใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะค่อยๆพูดค่อยๆคุยกับลูกก็ได้
กูบอกให้มึงมานี่ ลงไปลงไป
ไปลูก
กูให้มึงมานี่
มาที่พ่อเรียกมา
มึงไม่ต้องพูด
เอาเลยพ่อ
โอ้โหไข่มุกยังโหด
มันจะกิน มันจะกิน
พวกมึงอยู่ตรงนู้น
มันจะกิน
อย่าทำอะไรก็ยงมาเลยนะขอนะ
เอาเลยพ่อเอาเลยมันจะกิน
อย่าเสือก
มันจะกิน มันจะกิน
ไป
แต่ก็จะแก่ พอแล้ว พอได้แล้ว
มึงที่นี่ยังไง มึงไล่ตีน้อง มึงทำน้องทำไม
ใช่พ่อ
ฟังลูกอธิบาย
มึงไม่ฟังกูล่ะ
โยไม่ได้ทำน้องพ่อโยไม่ได้ทำน้องเลยพ่อ โยไม่ได้ทำจริงๆพ่อ
ท่านโพส ฟังลูกอธิบายบ้างเถอะนะอย่าเข้าข้างแต่ อย่าเข้าข้างแต่เจ้ากาสิฟังเจ้ายงบ้าง
มึงไม่อยากจะแก้ตัว
โยไม่ได้ทำน้อง แต่น้องก็เป็นคนตีโยงครับพ่อถ้าพ่อไม่เชื่อ พ่อดูหลังโยงก็ได้
ดูหลังไอ้โยง
ดูหลังเจ้ายงสิ
ใครตีใคร ระหว่างไอ้ก้าไอ้โยงใครตีใคร มึงแหกหีตาดู มันจะกินไอ้ชาติหมา
ไอ้ก้า ไอ้แม่เยอะ ไหนมึงบอกพ่อ ว่าไอ้ยงมันไล่เอาไม้ตีมึงมา ทำไมหลังไอ้ยงมีแต่รอยไม้
ความจริง
ฮะ ยังไงยังไง
เจ็บไหมลูกเจ็บไหมลูก
ยังไงยังไง
ใหญ่พาไปหาหมอนะลูกนะ
ยังไง พ่อบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปแกล้งเขา เผลอไม่ได้
ต้นระวังตัวด้วยต้น
อ๋อแต่ความจริงข้านี่แหละไม่ตีมันมาเองข้ามันไส้มันนะพ่อ
ไม่ได้ เองเป็นพี่น้องกันไม่สมควรทะเลาะกันเองเป็นน้องไม่สมควรทำพี่เขาเป็นพี่เขามีสิทธิ์ด่าเรามีสิทธิ์เตือนเรา ทนไม่ไหวมาบอกพ่อแต่ถ้าหากว่าพ่อไม่อยู่ ทนไม่ไหวจริงๆปืนหัวนอนพ่อยิงหัวแม่งเลย
ท่านโค้ช
ไอ้ก้า
ยิงหัวพ่อมัน
มึงได้ยินพ่อมึงบอกไหม พี่น้องทะเลาะกันไม่ต้องทุบไม่ต้องตีปืนหัวนอนพ่อมึงอ่ะเอามายิงเลย มายิงหัวก้อยกูเนี่ย
เฮ้ย
มึงสอนตัวลูกดีๆนะพจกิจ
ท่านโคชกีด
ไอ้หนู ไปลูกไป
เฮียลิเกซีรีส์วายก็ไม่บอก
อะไร เดี๋ยวไม่ชัด ไอ้หนู ไป เอ็งเมามากแล้ว
ไป
ต้องการเงินเท่าไหร่ ไปเอา
ไปล้างตูด
เมื่อเช้าพ่อเบิกมา300,000พ่อจะเอาไปซื้อประกัน
นี่
เอาไปใช้ก่อนลูก
ไปเลย ไป
ไม่ต้องกลัวลูก
เลยไปเลยไปเลยไปล้างตูดรอพ่อเลยไป
โยง
คุยกับลูกดีๆนะพี่นะ
มาหาพ่อมาลูกมา พ่อขอโทษพ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อมัวแต่ฟังไอ้ตามันมาฟ้องด้วยอารามความโมโห พ่อก็เลยทุบตีเองไปนิดๆหน่อยๆไม่เจ็บใช่ไหมลูกไม่โกรธพ่อใช่ไหมลูก
ไม่โกรธครับไม่โกรธครับ
พ่อด่าพ่อตีพ่อรักพ่อเอ็นดูมาไอ้หนูมีอะไรขึ้นมาคุยกับพ่อบนบ้าน
ยง
พ่อก็รู้ความจริงแล้ว
พ่อเข้าใจดีแล้ว
อ๋อ
ไปคุยกับพ่อนะลูกนะ
ครับ
ยงไม่ได้ทำอะไรผิด ยงไม่ต้องกลัวนะลูก
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวพ่อไม่ฆ่าไม่แกล้งไม่หรอกลูกเอ้ย ไม่เจอลูกตั้งนานโตขึ้นเป็นหนุ่มหล่อนะเนี่ยลูก ว่าแต่เองมาบ้านคงคิดถึงพ่อถึงแม่อยากได้อะไรไหมลูก
พ่อ คือว่าผมคิดถึงพ่อกับแม่ครับปกตินะแม่ต้องไปหายงที่วัด แต่พักหลังเนี่ยแม่ไม่ค่อยไปหายงและอีกอย่างพรุ่งนี้ก็วันเกิดยงแล้วเสื้อผ้ายงเนี่ยก็ขาดหมดแล้วอายเขาครับพ่อ
ใช่ค่ะพี่ เสื้อผ้าเจ้ายงมันขาดหมดแล้วพรุ่งนี้วันเกิดมันพี่ช่วยให้เงินลูกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่หน่อยนะคะ
ไม่ต้องกลัวลูกพญาคนจะกินเดชาคนมีเงินลูกชายของคนพรุ่งนี้วันเกิดอยากจะได้อะไรเสื้อผ้าอาภรณ์ไอ้ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรที่ว่าถือไม้แล้วถือไม้ขี่ม้านะโปโล
โปโลเหรอ
โปโลน่ะแล้วก็ไอ้จิ้งจกฟาดหางอ่ะ
ไอ้นี่
อะไรอะเติ้ล
ลาขึ้น
จักรยานตาจระเข้
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละเฮียจักรยาน
ลาเขา
ไอ้หนูพรุ่งนี้วันเกิดลูกอยากจะได้อะไร เดี๋ยวพ่อจะให้เงินไปสักก้อนหนึ่ง ไปซื้อเอาเลยลูกไปซื้อเลย
ใจนะจ๊ะ
อยากได้เอาผักเหมือนเขาเอาผักเอา
อย่าติดอ่างจ้ะพี่
อยากได้เอาผักราคาไม่กี่ล้านเดี๋ยวพ่อซื้อให้เลย 3,000
ยงขอแค่มีเสื้อผ้าใหม่ๆไปใส่กับเขาก็พอครับ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อให้พรุ่งนี้อายุครบเท่าไหร่ลูก
พรุ่งนี้ครบ20ครับพ่อ
พรุ่งนี้ครบ20แต่วันนี้ยังไม่ครบ
ขอบคุณทุกท่านเข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะให้เงิน เตรียมรับไปนะลูกนะ
ใจนะจ๊ะพี่
เอาลูกเอา
ใจเหลือเกิน
ทำกันนะ
นี่คือรางวัลให้กับ
อะไรกันน่ะ
เจ้ายงนะครับ
อย่าทำหลาน
มึงมานี่มึงมานี่
อย่า
มึงมานี่
ทำหลานเลย
พวกมึงถอยไป นั่งเฉยๆใครยุ่งจะยิงหัวมึง
เขาจะกิน
ไปเลย
ทำไมต้องทำกับลูกแบบนี้ด้วย
ก็จะกิน
ลูก
ก็จะกิน
ช่วยหลานด้วย
ไม่ฟัง
พอได้แล้ว
ฟังไม่เชื่อ
ไข่มุกจัดเต็มมากอะ น้องกองก็เลยโคตรดีอะ
กูเคยสั่งมึงว่ายังไง อายุมึงไป60-20 ปี อย่าเสือกมาบนบ้านกูคนจะกินเดชา แต่วันนี้มึงแค่19พรุ่งนี้ถึงจะเต็ม20อีกแค่วันเดียวมึงทนไม่ได้เหรอ ฮะ กูถามมึงที่ใครผิดใครถูก มึงไม่เชื่อกูเหรอ
พอได้แล้ว เดี๋ยวมันจะตายพอดี พอได้แล้ว
อย่าทำหลาน
อย่าทำอะไรลูกฉันเลยนะโยม
ไอ้สมองหมาปัญญาควาย บอกหูซ้ายหูขวา กูตาส่งไปอยู่วัด ให้พระอบรมบ่มสันดาน ขัดเกลาสันดานมึง แต่มึงไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย มึงต้องทำสั่งกู โคตรแม่มึง
พอสักทีเถอะจ้ะ เจ้ายงมาสำนึกผิดแล้วพี่อย่าด่าอย่าตีมันอีกเลยนะ คิดซะว่าฉันขอร้องเถอะนะท่านโคชกิจ
เอาละมัน
โอ้ยสุดมากอะไข่มุก
ไอ้คนไอ้สันดานไอ้จิ๊บหาย
เอาแล้วช่วงนี้รับ
มึงให้ท้ายมันนะ มันถึงกล้าโหกับกู
เจ็บไปลูก
มึงเรียกลูกไปแน่
ท่านโคชกิจ ฉันก็เลี้ยงเท่าที่ฉันจะทำได้ในฐานะแม่
โอ้ย
แล้วท่านล่ะ ท่านไม่เคยให้ความรักกัน มีแต่ด่าแต่ตีมันแบบนี้ ฉันจะทำยังไง
ใช่ไง
เติ้ล
กูบอกมึงสอนมึงไม่เชื่อ เพราะนิสัยมึง มันก็เหมือนพ่อมึงอะ
ไปเดี๋ยวนี้นะไอ้คน ท่านโคชกิจ
อย่าไปฟังมันลูกอย่าไปฟังมัน
ท่านพูดอะไร ฉันถามว่าท่านพูดอะไร
คุยกับผัวมึงไอ้
อย่าลืมนะ อย่าลืมคำมั่นสัญญาที่ให้กับฉันเอาไว้ก่อนที่เราจะอยู่กินกัน หยุดเลยนะ
ไม่ต้องกลัวลูกยายอยู่ตรงนี้ยายอยู่ตรงนี้
หยุดความคิดของชั่วร้ายของท่านเอาไว้ ฉันขอร้องเธอ พรุ่งนี้ก็จะวันเกิดเจ้ายงมันแล้วให้อภัยลูกเถอะนะ
ไอ้ บอกอย่าทำหลานกู ไอ้ฟอง
มึงเจ็บไหม กูถามมึงเจ็บไหม เจ็บแล้วมึงจำไหม
โอ้ยพอโคตรพอเถอะ
ไอ้เดรัจฉาน คนอย่างมึงมันเลี้ยงไม่เชื่อง มึงฟังกูนะยง ในเมื่อวันนี้มึงกล้าขัดคำสั่งกูเขาจะกิน วันข้างหน้ามึงก็ต้องมี2 3 4กูจะขอยื่นคำขาดกับมึง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ห้ามมึงเหยียบขึ้นมาบนบ้านของกูโคจะกิจ
โอ้จะกิน
ถ้าวันไหนกูเห็นรอยตีนมึงเหยียบบันไดบ้านกู วันนั้นแหละ กูจะยิงหัวมึง
พี่เข้าใจนะ
โอ้โหคนน่าสงสารเลยท่านผู้ชมเล่นแบบว่าถึงจริงๆอ่ะ
แม่ ทำไมไม่ทำอะไรยงเลยอ่ะ
เจ็บมากไหมลูก
ทำไมพ่อเขาไม่รักยงเลยแม่
ยงอย่าคิดอย่างนั้นเลยนะลูกนะ คนเราเป็นพ่อคน มีวิธีที่สอนลูกที่แตกต่างกันไป พ่อเขาอาจจะรุนแรงกับยงไปบ้าง แต่แม่เชื่อว่าพ่อเขารักยงนะลูก แม่ขอโทษที่ตลอดเวลาแม่ไม่เคยปกป้องยงได้เลย
สายันเป็นสายัน
ยงอยากได้เสื้อผ้าใหม่ใช่ไหมลูก
แม่
เอาอย่างนี้นะลูกนะ กลับไปที่วัด แม่จะให้คนเอาเงินไปให้ยง
จ้า
จำแม่ไว้นะลูกนะ
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
หากไม่มีเรื่องเด็ดขาดอะไร
ต้องร้องเพลงใจ
ยงอย่ากลับมาที่นี่อีกนะลูก
ทำไมพูดกับลูกอย่างนี้อะฟอง
เพราะความรักเป็นห่วงลูก จึงสั่งลูกว่าห้ามขึ้นบนบ้านหลังใหญ่ถ้ามาก็โดนพ่อเขาจะกินตีด่า
ฉันสัญญาแล้วนะลูก
ให้ไว้แต่วันครับผม
ว่าฉันจะให้คนเอาเงินไปให้
แม่ แม่ไม่มาหายงเลยเหรอ
แม่มีโอกาส แม่จะแอบไปหายงนะลูกนะ
เออ
สักวันพระมึงมาหาลูกมึงนะฟอง
ฝากลูกด้วยนะพี่
ดูแลตัวเองด้วยนะน้อง
จ้ะ
ยง
แม่ไปก่อนนะลูกยง
กลับวัดกับลูกเถอะลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เอาใครก็ได้เอาศาลหลักเมืองไปด้วยได้ไหม
ค่ำคืนนี้ ขอ อาศัยนอน สักคื
ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับท่านผู้ชมดัง
น
พอพรุ่งนี้ตื่นลูกก็จะลาแม่ไป ลูกคนดิน
ว่าไงเพื่อน
ลาถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจ สา ริกา ค่ำคืนนี้ ไป ที่สูงนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถอะนะ แม่ เพียง ใส่พา สงสารลูกก็ ลา สงสาร สา ริกาที่มา สวดมนต์รำวอน นาสมเพชโอ้ นาเวทนา เจ้าสา ริกา เวลานี้ใกล้ ครั้น นอน ไม่ได้ นอนเตียงขอชายคาเคียง มัง พอพรุ่งนี้เช้า แดดอ่อนๆลูกก็จะจร จำลา ต้อง ขอ พิน โอยบินด้วยใจ อาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้ง คนจะ เมตตา ให้สา ริกา นอน
เยี่ยมมาก
ขอบคุณเสียงตบมือเลยครับ
สุดยอดมากลูกก๊องก๊องโอ้โหเสียงดีเสียงดีมากพุ่งพุ่งเสียงหวานหวานครับ
วันนี้กลับวัดกับลุงแล้วทีหลังลุงพูดอะไรต้องฟังลุงนะลูก ถ้าไม่เป็นคนอย่างนี้ ฟังวิจารณ์น่าสงสารครับเจ้ายงน้ำตาหลังหน้า
เจ้ายงเอ๋ยเจ้า ยง ชีวิตมันคงจะแย่ ทำไม มีแม่ คงเศร้า ไปอยู่ วัด กับหลวงตามันยังดี กว่า บ้านเรา
โอ้ยเศร้ามากเลยท่านผู้ชม
ก็ต้องฟังลูก
ไปลูก
ไปลูก
เจ้าหยงย้อนรอยถอยหลังกลับไปบ้านกลับไปวัด ท่านผู้ชมครับ เราขอพักเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ก่อน อีกมุมหนึ่ง ของชีวิต 20 ปีที่ผ่านไป หลังจากที่ออกหลวงวิรยุทธ์ถูกสั่งจองจำตลอดชีวิต เขายังมีชีวิตอยู่ครับ
อ้าวพ่อสอนรักมาแล้ว